กรณีของ EGCO นะครับล่าสุดมีการ เดินหน้าทำดีล เอ็ม แอนด์ เอ เพิ่มเติม
ครับ
อันนี้เป็นการรุกเข้าสู่ธุรกิจ Infrastructure ที่ประเทศอินโดนีเซีย
อ่าใช่ครับนะฮะก็เป็นการเปิดเผยโดยคุณเทพรัตน์เทพิทักษ์นะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือว่า EGCO นะครับก็ล่าสุดนะครับบริษัท Phoenix Power บี วี นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ EGCO ถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ที่จดทะเบียนอยู่ในเนเธอร์แลนด์นะครับได้เข้าลงนามสัญญาซื้อหุ้นนะครับเพิ่มทุนของบริษัท พี ที จันทราดายาอินเวสตาติตาสินะครับหรือว่า ซี ดี ไอ นะครับในในเครือของ พี ที จันทราอาสรีที่ปิโตรเคมีคอลที่อินโดนีเซียนะครับอันนี้ก็ถือหุ้นอยู่เข้าไปถือหุ้นนะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ซี ดี ไอ นะครับก็มูลค่าการลงทุนในครั้งนี้ครับตกประมาณถ้าเป็นคิดเป็นเงินไทย หกพันแปดร้อย ล้านบาทด้วยกันนะครับแล้วก็ธุรกรรมต่างๆเนี่ยก็คาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในปีนี้ในแง่ของการซื้อหุ้นดังกล่าวนั่นเองนะครับ
คือเข้าไปซื้อหุ้นของบริษัทย่อย
ครับ
ของ พี ที จันทาอัศรี
ครับ
ที่ทำธุรกิจปิโตรเคมีคอลที่ก่อนหน้านี้ทางไทยออยล์เนี่ย
อือฮึ
ก็ได้เข้าไปซื้อกิจการมา
อ่าใช่
นะฮะก็งานนี้ EGCO เข้าไปในส่วนของบริษัทย่อยซึ่งประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐาน
อือหือ
นะซึ่งตัวของ ซี ดี ไอ ซึ่งเป็นลูกของจันทาอัศรีเนี่ย ดำเนินธุรกิจด้านเคมีและสาธารณูปโภคแบบครบวงจร ถือว่าเป็นรายใหญ่ที่สุด ของประเทศอินโดนีเซีย
ครับ
โดยมีการลงทุนนะครับด้านโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภค มีการลงทุนธุรกิจผลิตและขายไฟฟ้า ธุรกิจผลิตและส่งจ่ายน้ำ รวมถึงธุรกิจบริหารจัดการคลังเก็บผลิตภัณฑ์เคมี และท่าเทียบเรือ โดยการลงทุนของ ซี ดี ไอ เนี่ย ทั้งหมดนะฮะ <coughs> ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ยุทธศาสตร์และนิคมอุตสาหกรรม เมืองซิลิคอนและเมืองเซรัง จังหวัดบันเตนเกาะชวาตะวันตกของประเทศอินโดนีเซียซึ่งถือเป็นเขตนิคมอุตสาหกรรมหลักขนาดใหญ่ที่มีอุปสงค์ทางอุตสาหกรรมสูงมากๆรวมถึงมีอัตราการเติบโตอย่างรวดเร็วตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา
อืม
อ่ะนะฮะก็นี่ถือว่าเป็น
ครับ
ปรากฏการณ์ยักษ์ตื่น
<laughs> ยักษ์ตื่นยักษ์ตื่น
ยักษ์ตื่น
ครับ
อีกครั้งหนึ่ง
อือหือ
คือยักษ์ EGCO นี่หลับมานาน
อ่ารับมานาน
แต่ช่วง สองสาม ปีหลังเนี่ย
ครับ
เห็นยักษ์ตื่นนะฮะแล้วยักษ์ก็เริ่มขยับ
อ่าครับ อืม
บ่อยครั้งมากขึ้นตรงนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
อ่า อ่าใช่
นะเพราะยักษ์หลับเนี่ยแปลว่ามันจะไม่มีโกรธ
<laughs> ไม่โกรธ
แต่ยักษ์ตื่นเนี่ย
อ่า
อ่ะนะฮะมันก็จะได้เห็นความคึกคักได้เห็นการกระเตื้อง
ครับ
ขึ้นมาสำหรับตัวของ
อืม
EGCO
อ่านะครับอันในส่วนตรงนี้นะครับสำหรับ EGCO นะครับแล้วก็มีอีกบริษัทหนึ่งครับก็ถือว่าเป็นยักษ์ตื่นเช่นกันนะนี่ก็ตื่นมาเหมือนกันกรณีของRATCHกรุ๊ปนะครับก็มีการเข้าลงในขยายการลงทุนต่อเนื่องในธุรกิจพลังงานทดแทนในต่างประเทศนะครับสำหรับตัวของRATCHกรุ๊ปแล้วก็มีเรื่องของธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือไปธุรกิจ healthcare ซึ่งก่อนอันนี้ก็ไปลงทุนในปินซีด้วยเหมือนกันนะสำหรับตัวของRATCHกรุ๊ปอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกยักษ์หนึ่งที่ หลังๆมาเนี่ยเริ่มมีการขยับเขยื้อนในแง่ของการลงทุนมากขึ้น และก็แตกลาย โดยเฉพาะ RATCH กรุ๊ปเนี่ยก็จะแตกลายไปในธุรกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกับพลังงานก็คือ non power เนี่ยมากขึ้นนั่นเองนะครับ นะฮะอันนี้ก็ในส่วนของตัวของ RATCH กรุ๊ปนะครับซึ่งก็ถือว่ามีลักษณะคล้ายคลึงกันคือการขยายการลงทุนนะฮะแต่ว่า RATCH กรุ๊ปเนี่ยอาจจะแตกลายไปในส่วนที่ธุรกิจที่เป็น non power มากขึ้นนั่นเองนะครับ